สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
สวัสดีค่ะ คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
เจอกับเราค่ะวันนี้คุยข่าวบันเทิงตรงกับวันศุกร์ที่ 11 เมษายนนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นคุยข่าวบันเทิงแรกค่ะ ด้วยภาพบรรยากาศงานแถลงข่าว เรียกว่านะคะบอกว่าทททเนี่ยขอเชิญร่วมสืบสานค่ะประเพณีนะคะใหม่ไทยค่ะในเทศกาลเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ชุ่มฉ่ำกับสายน้ำแห่งความสุขไปกับงานสงกรานต์หลากสีสันทั่วทุกภูมิภาคค่ะเขาบอกว่างานนี้นะคะจะจัดขึ้นนะคะระหว่างวันที่
ค่ะ
11 ถึงวันที่ 20 เมษายนนี้นะคะ ในพื้นที่ของเขตกรุงเทพมหานครนะทั้งหมดนะคะ 12 พื้นที่ค่ะ รวมไปถึงนะคะภูมิภาคต่างๆนะทั่วประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นพระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรีชลบุรี สมุทรปราการ เชียงใหม่ สุโขทัย ขอนแก่น นครพนม หนองคาย สงขลา นครศรีธรรมราช แล้วก็ภูเก็ตค่ะสามารถไปร่วมงานนี้กันได้เองค่ะ
ค่ะ
และภายในงานนี้ค่ะ นอกจากจะมีการแสดงนะคะทั้ง 4 ภาคแล้วนะคะก็ยังได้รับเกียรตินะคะจากนางเอกสาวสวยนะคะหน้าหวานของเรา น้องใบเฟิร์นพิชนกที่ควงคู่มากับหนุ่มสงกรานต์เดอะไวท์ค่ะ
อืม
มาร่วมนะเชิญชวนคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวงานสงกรานต์นี้ด้วยค่ะ มีโอกาสเจอตัวน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกในงานนี้ค่ะ
ค่ะ
ต้องขออัปเดตนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยน้องดูหายหน้าหายตาไปจากจอทีวีไปทำอะไรยังไงบ้างคะแล้วก็สัญญากับทางช่อง7ละค่ะตอนนี้เหลืออีกกี่ปี
ใช่แล้ว
เห็นบอกว่านะคะละครคุณผีที่รักเนี่ยต้องรื้อถ่ายทำใหม่หมดเนี่ยนะคะ แล้วถ่ายทำเนี่ยไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ สรุปสุดท้ายค่ะนะคะ เห็นบอกว่าน้องเนี่ยจะไปเอาดีเกี่ยวกับเรื่องของการขายครีมเพราะว่าตัวเองเนี่ยนะคะทำครีมอยู่ยี่ห้อหนึ่งเป็นของตัวเองอันนี้จริงเท็จแค่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังใบเฟิร์นเขาตอบค่ะ
อืม ค่ะ
<laughs> ตอนนี้หนูเพิ่งปิดเทอมค่ะ ปี3จบแล้วเหลืออีกปีเดียวค่ะ ปี4แล้วก็ตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่ค่ะ คุณผีที่รักเดี๋ยวเสร็จวันนี้ก็ไปถ่ายอีกค่ะ
ได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะละครคุณผีที่รัก
โอ้เอาความจริงนะคะ ได้ไม่ถึง 20% เองค่ะ เพราะหนูมันน่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคด้วยอะค่ะว่าแบบมันก็ต้องตั้งกล้องแมทอะไรเงี้ยหนูก็ยังไม่เคยเล่นแนวนี้มันก็ลำบากต้องไปคีย์เยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีใจค่ะจริงๆอยากให้อดทนรออีกนิดนึงอยากให้ดูผลงานที่มีคุณภาพมากกว่าเพราะเห็นก็รอกันมาสักพักแล้วก็แบบเออรอให้ออกมาดีๆดีกว่าไม่อยากให้เร่งๆอะค่ะ ก็หนูก็ได้ยินมีคุยนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่รู้รายละเอียดเลยค่ะ ว่าจะยังไง
ช้าเพราะว่าเรื่องนี้มันโดนรื้อคิวด้วยป่ะครับตอนแรก
ใช่ ค่ะรื้อถ่ายใหม่หมดเลย
ถามถึงเรื่องสัญญากับทางช่อง
เหลืออีกปีหนึ่งค่ะกับทางช่อง7ไม่มีค่ะยังไม่มี
เราจะต่อไหมหรือว่าเราขอดูแลตัวเอง
อันนี้หนูยังไม่รู้อาจจะต้องแบบคุยกับทั้งพี่ก้าวกับพ่อกับแม่กับทั้งช่องอีกอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องใหญ่อะค่ะหนูยังไม่ได้คิดเลย ใช่ เออตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ก็ จริงๆคุณพ่อแบบอยากทำครีมอยู่แล้วเคยคุยกันมาสักพักนึงแล้วก็เหมือนโปรเจกต์ก็หายหายไปอะไรเงี้ยพอวันนึงได้ลงไปดูเองไปทำเองตั้งแต่แบบเลือกครีมเองแล้วตื่นเต้นนะคะก็เลยแบบเอาใหญ่เลยพ่อถ่ายใหญ่เลยตั้งใจแบบเป็นพรีเซนเตอร์เองพ่อไม่ต้องจ่ายตังค์หนูเลยนะอะไรเงี้ยคือแบบตื่นเต้นอยากทำอะค่ะ ของครอบครัวค่ะมีจริงๆหลักๆก็จะมีหนูกับคุณพ่อทำค่ะ ดีนะคะอันนี้คือจริงๆหนูยังไม่ได้โปรโมทเท่าไหร่คือโปรโมทตัวเองยังไม่ได้จ้างใครเลยไม่ยอมลงทุน ก็จริงๆได้โอเคเลยนะคะเดือนแรกก็เป็นที่แบบดีใจพอใจแล้วค่ะ โอ้ถ้าเกิดตอบรับดีก็จะขยับขยายค่ะฝากครีมด้วยนะคะ
อันนี้ลงทุนไปเยอะป่ะครับ
เยอะค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าใช้ชื่อหนูเองเงี้ยถ้าเกิดแบบลงทุนของไม่ดีเดี๋ยวหนูต้องโดนด่าแน่ๆอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออตั้งใจทำดีๆดีกว่า
ก็อย่างที่น้องบอกเลยค่ะว่าน้องเนี่ยหายไปเนี่ยยอมรับว่าหายไปจริง ๆ แต่หายไปเนี่ยนะคะไปเรียนค่ะแล้วก็เพิ่งจะสอบเสร็จค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้จบปี 3 แล้วเหลืออีกแค่ปีเดียวเท่านั้นก็จะเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วค่ะน้องก็อยากจะเอาเวลาเนี่ยนะคะไปทุ่มให้กับการเรียนนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องของงานละครก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำคุณผีที่รักเนี่ยนะคะที่ถ่ายทำไปได้ประมาณ 20% แล้ว ถามว่าทำไมถึงล่าช้าบอกว่าก็มีการรื้อบทใหม่นะคะ
อืม
เพราะว่าละครเรื่องนี้ต้องใช้เอฟเฟกต์เยอะนะคะ ก็เลยต้องมีการถ่ายกันแบบละเอียดอ่อนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะเรื่องของงานภาพยนตร์น้องบอกว่าตอนนี้มีคุยๆอยู่ว่ากำลังจะมีภาพยนตร์แต่ว่ายังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรค่ะ แล้วก็สัญญากับทางช่อง 7 เนี่ยเหลืออีก1 ปีก็เลยถามต่อค่ะว่าจะต่อสัญญากับค่ายเดิมไหมหรือว่ายังไงนะคะน้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของอนาคตน้องยังไม่รู้นะคะ
ค่ะ
อยู่ที่คุณแม่แล้วก็พี่ก้าวเนี่ยจะดูกันว่านะคะจะต่อหรือไม่ต่อ ถามว่ามีช่องอื่นมาทาบทามไหมน้องก็บอกว่ายังไม่มีเลยนะคะ
ค่ะ อืม
อ่ะถามถึงเรื่องของนี้บ้างค่ะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะขายครีมที่น้องลงขายใน
ค่ะ
IG เห็นบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์เองด้วย เจ้าตัวบอกว่าอันเนี้ยใช่ค่ะ
เออ
เพราะว่าเนี่ยครีมเนี่ยเป็นครีมที่เป็นธุรกิจของครอบครัวทำเองก็เลยบอกคุณพ่อว่าเอาหนูเป็นพรีเซนเตอร์นี่แหละ หนูขายให้นะหนูไม่คิดค่าตัวนะคะก็ผลการตอบรับเนี่ยได้รับการตอบรับดีมาก
<laughs> ค่ะ
ก็ถามต่อเลยค่ะว่าจะเอาจริงจังด้านนี้เลยไหมน้องบอกว่าถ้าเกิดอนาคตเนี่ยถ้าธุรกิจไปได้สวยแบบนี้ก็ไม่แน่ค่ะ อาจจะหันหลังกับวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้หันไปเอาดีด้านธุรกิจเลยทีเดียวค่ะ
อืม ค่ะเดี๋ยวเรามาทางด้านหนุ่มสงกรานต์ The Voice กันบ้างดีกว่าค่ะที่ก็มาร่วมงานนี้เช่นเดียวกันค่ะต้องขออัปเดตกันนิดนึงค่ะว่าตอนนี้เนี่ยจะมีซิงเกิลใหม่อะไรบ้างแล้วก็ซิงเกิลเพลงที่ปล่อยออกมาตอนนี้เนี่ยดังมากๆเลยอย่างเพลงคงไม่ทันเนี่ย feedback เนี่ยเป็นยังไงบ้างเราไปฟังเขาตอบค่ะ
แรกเนี่ยครับเป็นไงบ้าง
ครับ เพลงคงไม่ทันก็ feedback ดีมากครับช่วงนี้ ก็ไม่เคยเจอเหมือนกันก็ตื่นเต้นดีครับ ไม่เคยมีเพลงที่ feedback ดีขนาดนี้
การทำงานกับซิงเกิลแรกเป็นยังไงบ้างครับ
การทำงานกับซิงเกิลแรกก็ดีครับเรื่อยๆครับใช่เวลาไปไหนก็มีคนร้องตามก็โอเคครับ
ว่าแต่งเนื้อร้องแต่งเองด้วยเป็นไงบ้างยากง่ายขนาดไหนครับ
ไม่ยากไม่ง่ายครับเพราะว่าผมเป็นคนแต่งเพลงอยู่แล้วฮะ กับวงเก่าผมก็เป็นคนแต่งอยู่แล้วใช่
ตอนแรกคาดหวังไหมว่ามันจะ feedback ได้ดีขนาด
ไม่ครับก็คืออยากมีผลงานให้ทุกคนได้ฟังอยู่แล้วอย่างเงี้ยพอออกมาปั๊บทุกคนชอบมี feedback ที่ดีคนร้องตามได้โอเคมากโอเคมากครับ
แล้วได้ MV บ้างเห็นไปถ่ายทำเป็นไงบ้างครับ MV
ดีครับก็ไปหลายที่ดีเหมือนกัน
เหนื่อยเหนื่อยไหมฮะดูแล้วนะ
เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเพราะว่าไปหลายที่ครับไปนครนายกไปสารคามไปอุบลอะไรเงี้ย
แล้วเร็วๆนี้กำลังจะมีซิงเกิลต่อไปไหมครับ
เร็วๆนี้ครับ น่าจะได้ฟังกันแหละฮะ
แนวเพลงแบบไหนอะไรไง
เร็วๆนี้ เหมือนเดิมครับเป็นร็อกอาจจะเร็วขึ้นนิดนึงอาจจะมีจังหวะขึ้นมาเพิ่มจังหวะขึ้นมา
แล้วมีทางด้านวงของเราล่ะหลายๆคนว่าพอมีวงเราแล้วเราจะตีจะ
ก็เล่นด้วยกันอยู่ครับ
ยัง
ก็คือตอนนี้ถ้ามีงานผับหรือว่ามีงานอะไรเงี้ยก็ไปเล่นด้วยกันปกติ
อย่างนี้เราจะใช้ชื่อว่ายังไงฮะ
ก็ตอนนี้มัน คือตอนนี้ก็ไม่มีใครจำวงผมได้ทุกคนถูกป่ะครับตอนนี้มีคนจำผมได้คนเดียว
อ่า
ก็ใช้ชื่อว่าสงกรานต์เฉย
ไอ้ซิงเกิลต่อไปจะทำเองด้วยหรือเปล่าครับ
ๆก็ทำเองเหมือนเดิมครับ
แต่ทางค่าย I am เซ็นไปกี่ปีเอ่ย
3 ปีครับ
3 ปี
ใช่ครับ
มี plan อัลบั้มเต็มหรือยังไงไหมครับ
มีฮะแต่ว่าปีนี้น่าจะไม่เต็มครับน่าจะเป็นอาจจะเป็นมินิ
มินิก่อน
ไปใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายฝากผลงานเลย
ครับยังไงก็ฝากเพลงคงไม่ทันด้วยนะครับแล้วก็เพลงใหม่เร็วๆนี้นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่มีคงไม่ทันก็โหลดที่ truemusic.com นะครับแล้วก็ iTunes นะฮะใครใช้ True ก็กดดอกจัน2 4ตัวนะครับโทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงด้วยนะครับ
อ่ะก็อย่างที่หนุ่มสงกรานต์บอกแหละค่ะว่าตอนนี้นะคะเพลงกำลังไปได้สวยโด่งดังนะคะสำหรับเพลงคงไม่ทันนะคะส่วนเพลงอื่นเนี่ยเดี๋ยวก็ติดตามกันได้นะสำหรับสงกรานต์
จ้ะ
The Voice ของเรานั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาพบรรยากาศงานคิดถึงวิทยาคิดถึง 100 ล้านสานฝันโรงเรียนเรือนแพค่ะ ที่ทางภาพยนตร์เรื่องนี้นะจะนำรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยบริจาคให้กับสสค
ค่ะ
เพื่อสนับสนุนทุนการศึกษาทุนอาหารกลางวัน แล้วก็ทุนซ่อมแซมสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านกื้อจัดสรรสาขาบ้านเรือนแพอำเภอลีจังหวัดลำพูนนั่นเองค่ะซึ่งในงานนี้นะคะเราก็ได้สาวพลอยเชอร์มานแล้วก็หนุ่มบี้สุกฤษฎิ์เนี่ยมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะเจอตัวสาวพลอยต้องขออัปเดตกันนิดนึงค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ตอนนี้เนี่ยใครๆก็มองว่าขึ้นแท่นนางเอก100
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ล้านแล้วได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังถูกโหวตให้เป็นดาราสาวที่มีคนอยากสาดน้ำมากที่สุดในเทศกาลสงกรานต์อีกด้วย แล้วก็นอกจากนี้นะคะหนุ่มโป๊ปของเราเนี่ยก็ติดโผด้วยค่ะ แล้วก็คิดหรือเปล่าว่าปีนี้เนี่ยเหมือนเป็น ปีทองของสาวพลอยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวคราวออกมาเยอะมากๆเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไป ฟังสาวพลอยเขาตอบค่ะ
มีโพ
ดาราสาวคน อันดับหนึ่ง
โอ๊ยตายแล้ว ศาสตร์ในแง่ดีหรือศาสตร์ในแง่ไม่ดีอะ ค่ะขอบคุณมากนะคะก็ มีสายรายงานแล้วค่ะว่าแบบติดอันดับและที่สำคัญเป็นผู้หญิงด้วยภูมิใจ
แบบนี้พอสงกรานต์ออกไปไหนนี่จะต้องแบบใส่ชุด
พลอยว่าพลอยคงเป็นเป้าดีๆนี่เองค่ะก็ยินดีค่ะยินดีถ้าใครอยากเล่นน้ำกับพลอยก็เจอพลอยที่ไหนก็สาดน้ำได้ค่ะแต่เอาแป้งป้ายตาทำมันแสบตา <laughs> ก็เล่นได้ค่ะ
นักแสดงชายอีกคนที่ติดโผเหมือนกันคือพี่โป๊ป
คุณโป๊ปค่ะเพราะว่าคุณโป๊ปน่าจะโดนหนักนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงทุกท่านด้วยนะคะที่ติดผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่ทุกคนแบบว่าอยากเล่นน้ำด้วยอยากร่วมสนุกกับเราด้วยก็สงกรานต์นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเล่นน้ำกันอย่างปลอดภัยนะคะ
เป็นปีทองเนาะพี่เป็นปีทอง
ปีทองแต่ยังไม่ไวทองนะจ้า
กระแสของสามีตีตราด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ก็มันคงเป็นผลงานที่เราตั้งใจทำมาต่อมาเรื่อยๆอะค่ะก็เป็นคนแบบเวลาเราทำงานเราก็เต็มที่อะไรเงี้ยงานมันก็คงอาจจะเป็นช่วงที่แบบมาดามดันด้วยสามีตีตาด้วยแล้วก็มาถึงคิดถึงวิทยาด้วยก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็ติดตามละครค่ะ
เป็นไงบ้างคะสำหรับน้องพลอยของเรา
ค่ะก็อย่างที่สาวพลอยเธอบอกนั่นแหละค่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆที่ติดตามผลงานมากแล้วก็ทำให้ฝันของสาวพลอยเนี่ยวันนี้เป็นจริงแล้วนั่นเองค่ะส่วนเรื่องที่ถูกโหวตให้เป็นดาราสาวที่หลายคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ นางเอกร้อยล้าน
ใช่แล้วอยากสาดน้ำด้วยในสงกรานต์เนี่ยมากที่สุดเขาบอกว่าขอบคุณจริงๆมีสายรายงานมาแล้วค่ะว่าติดอันดับแล้วก็พลอยเองเนี่ยก็เป็นผู้หญิงด้วยก็ต้องรู้สึกดีใจเนาะแล้วก็ส่วนหนุ่มโป๊ปเนี่ยก็ติดโผที่เป็นดาราชายที่สาวๆหลายๆคนเนี่ยอยากสาดน้ำเช่นเดียวกันสาวพลอยบอกว่าคนนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะโดนหนักนะยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้รับการโหวตด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนปีนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นปีทองของสาวพลอยสาวพลอยบอกว่าปีทองแต่ว่ายังไม่ไวทองนะคะคือพลอยเนี่ยมองว่าสิ่งที่เข้ามาตอนนี้เนี่ยมันอาจเป็นเพราะความตั้งใจของสาวพลอยที่เวลาได้รับหน้าที่อะไรมาก็ช่างเนี่ยจะทำให้มันออกมาเต็มที่ที่สุดนั่นเองค่ะ
แต่พี่เชื่อเลยค่ะว่านอกจากพลอยที่จะโดนเป็นคนโดนปะน้ำแล้วนะคะ
ใช่แล้ว
สาดน้ำเยอะที่สุดแล้วเนี่ยหนุ่มโป๊ปของเราเนี่ยไม่ได้โดนปะอย่างเดียวหรอกค่ะอาจจะโดนอื่นด้วยนะถ้าโป๊ปไปเดินแถวๆนั้นนะจ๊ะพี่คนแรกเลยนะคะ
ใช่ ตะปบเลย
ตบเลยนะคะเอาไว้ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
หากคุณเป็นคนที่ชอบติดตามข่าวสารความบันเทิงแบบอิน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของดาราเหล่าคนดังที่อยู่ในกระแสทั้งในและต่างประเทศ
เรื่องราวของเสียงเพลงและ MV ใหม่ๆที่คุณชื่นชอบ
รวมทั้งภาพยนตร์หลากหลายแนวที่เข้าฉายในทุกๆสัปดาห์
มาอัปเดตกับพวกเราทั้งสองคน
ได้ในรายการ
In Entertain แล้วเจอกันนะครับ
In Entertain
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด ภาษีแอมเวย์ 4.6 พันล้านบาทพ่นพิษ ปชป.เขี่ยลูกปปช.เขย่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ แอคซ่าเปิดเกมลุกโตทางลัด เดินแผน M&A ขึ้นแท่นท็อป 10 เปิดใจหมอป้อมณัฐนันท์กับยุทธการรวย New KC Life ทีวีดิจิตอลเกมนี้ไม่หมูอย่างที่คิด ค่ายดังออกอาการหลังเอเจนซี่เมิน Beyond Beauty ASEAN Bangkok 2014 มหกรรมอุตสาหกรรมความงามระดับโลก ปั้นไทยผงาดขึ้นแท่นหับใน AEC สินค้าเกษตรขายตรง โหมโรงชุดใหญ่ จัดหนักจัดเต็ม ปลุกธุรกิจชิงเบอร์หนึ่ง ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วันนี้ทุกแผงทั่วประเทศครับ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันน่ะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก B1
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง B1 นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ B1 เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทาน B1 ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะโดยจุดดิฉันนี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี แล้วก็ เจอผู้คนที่เราทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ดีทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญทานแล้วเรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 085 66